สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนคะ ตอนนี้คุณครูตั๊กกำลังเตรียมอาหารให้กับเด็กๆนะคะ ครอบครัวแม่ขาวขึ้นมาเป็นครอบครัวแรกเลยนะคะ อ่า มาแล้วนะคะ น้องเป๊ปซี่มิลินดามาก่อนเลย นี่เป๊ปซี่นะคะ อยากได้ขนมนะคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ ให้ไปหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ กินเก่งนะคะทุกคน ตอนนี้เป๊ปซี่กินเก่งใช่ไหมคะ เป๊ปซี่สุดหล่อ มิลินดาสุดสวย รักกันดีนะคะ เป๊ปซี่กับมิลินดา <laughs> ยังไม่เคยเห็นทะเลาะกันสักครั้งเลยนะคะ จ๊ะเอ๋ใครอ่ะ จ๊ะเอ๋ <laughs> ส่วนแม่ขาวตอนนี้ แม่ขาวคุณตั๊ก เริ่มใกล้ได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ให้ลูบหัวลูบหางเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ตอนนี้รอกินข้าวนะคะ มีแต่ชามน้ำที่เตรียมไว้ให้นะคะ คุณตั๊กกำลังเตรียมกับข้าวให้น้ำอัดลมด้วยนะคะ แม่ขาว มิลินดา <laughs> ส้นนะคะ มิลินดาเมื่อเช้าก็ก่อวีรกรรมนะคะ ไปติดอยู่ในผ้าใบสีเขียวนะคะ แล้วก็ออกมาไม่ได้นะคะ คุณตั๊กได้ไปเอาออกมานะคะ เนี่ยเป๊ปซี่รอกินข้าวนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูตั๊กจะให้ น้ำอัดลม น้องโค้กกับน้องสไปซ์กินข้าวอยู่ในห้องนอนนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักนี่แฉะไปหมดเลยนะคะ ทุกคน นะคะ เพิ่งหยุดนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็วันนี้ทั้งวันนะคะ ตอนนี้คุณตั๊กเตรียมกับข้าวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณตั๊กเทอาหารให้เด็กๆก่อนนะคะ มิลินดามาหลังคุณครูตั๊กค่ะนี่ค่ะ ติ๊งติ๊ง พยายามที่จะลูบหัวลูบหางนะคะ ใกล้ได้นะคะทุกคน แต่ก็ยังไม่ให้จับ <laughs> มิลินดา มอมแมมนะคะ อามอามมากินข้าวมากินข้าวมันจะมืดก่อนมาลูกมา ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้อาหารของเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ถ้าจะหิวแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ <laughs> ยืนรอกินแล้วนะคะ เดี๋ยวเสิร์ฟข้าวให้เด็กๆก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ครอบครัวแม่ขาวได้ข้าวก่อนนะคะ ทุกคนให้กินก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยววุ่นวายนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการทะเลาะกันนะคะ นี่ค่ะ เวลาเขากินเขาจะดูมีความสุขมากๆนะคะ ทุกคน เป๊ปซี่มิลินดาแบบกินข้าวเก่งมากนะคะ ต้องบอกเลยกินจุด้วยนะคะ ทุกคน กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะคะ วันนี้รถครูตั๊กไม่อยู่นะคะ เพราะว่าครูตั๊กเอาไปเก็บที่บ้านสวน เพราะว่าวันนี้ซักผ้าเยอะนะคะ แล้วพอดีเลยได้ใช้ลานตรงโรงจอดรถนี้หลบฝนนะคะ ใช้ชายคาหลังคาในการที่ให้จานข้าวครอบครัวแม่ขาวไม่เปียกน้ำนะคะ <laughs> เป๊ปซี่โตกว่ามิลินดาเยอะเลยนะคะ เพราะเป๊ปซี่เป็นผู้ชายนะคะ ไซส์เขาจะใหญ่กว่ามิลินดานะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ทุกคนนี้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ครอบครัวแม่ขาวกินข้าวที่นี่ เดี๋ยวครูตั๊กจะพาไปดูน้องโคกน้องสไปกินข้าวในห้องนอนกันนะคะ วันนี้ห้องนอนค่อนข้างรกหน่อยนะคะ ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องโคกกับน้องสไปกันต่อเลยนะคะ ค่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่นี้คุณครูตั๊กว่าจะเอาจานข้าวเข้าไปในห้องนอนของน้องโค้กกับสไปซ์นะคะ แต่ห้องรกมากนะคะ ไม่ไหวก็เลยให้กินหน้าห้องนอนตัวเองแทนนะคะ และนี่ดูแม่ดำเล็กนะคะ นี่ค่ะ คนละมุมเลยนะคะ แม่ดำเล็กกินอยู่หน้าห้องหมายเลขสี่นะคะ พอดี อ่าน้องนนท์ยังไม่กลับนะคะ ก็เลยให้กินหน้าห้องน้องนนท์ก่อน เดี๋ยวกินเสร็จคุณตั๊กก็จะรีบเก็บชามข้าวนะคะ วันนี้มาครบเลยทั้งสองบ้านนะคะ ดำเล็กเดี๋ยวนี้กินอาหารเม็ดเก่งมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคุณตั๊กจะเอามาเพิ่มให้แม่ดำเล็กนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ มีอีกเยอะ แล้วนี่ สองน้ำอัดลม รักกันดีนะคะ โคกับสไปซ์ ไม่มีอะไรทำให้คุณครูตั๊กหนักใจนะคะ ครูตั๊กคาดว่าอีกไม่เกินสองสัปดาห์นี้ห้องครัวด้านหลังของน้ำอัดลมที่ครูตั๊กทำมา หกเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยน่าจะเสร็จนะคะ น่าจะเปิดข้างหลังให้เด็กๆเล่นได้เป็นห้องครัวของ น้องแมวนะคะ ดำเล็กเดี๋ยวแม่เพิ่มอาหารเม็ดให้นะคะ <laughs> ตอนนี้เราปล่อยให้ครอบครัวแม่ขาวกินอยู่ มุมโรงรถนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ปล่อยไปเลยนะคะ ตอนนี้คุณตั๊กก็มาดูน้ำอัดลมแทนนะคะ โอ้กัดสไปก็ยังกินข้าวเก่งเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน <laughs> มีความสุขนะคะ เวลาเห็นลูกๆกินข้าวได้เยอะแบบนี้คุณตั๊กมีความสุขมากๆนะคะ เก่งจังเลย เดี๋ยวแม่เพิ่มอาหารเม็ดให้อีกนะคะ อาหารเม็ดมาสามยี่ห้อเลยสัปดาห์นี้ ยี่ห้อละหนึ่งกิโลกรัมนะคะ สามกิโลกรัมนะคะ คุณตั๊กสั่งให้ <laughs> น้องโคกก็อ้วนขึ้นนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ น้องโคก ส่วนสไปซ์นี่ใหญ่อยู่แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย เขาใหญ่กว่าแม่เขาทั้งทั้งหมดเลยนะคะ แม้แต่แฟนต้าหน้าหนวดเองก็ใหญ่กว่าแม่ดำเล็กนะคะ ทุกคน ค่อยๆกินลูกเดี๋ยวมันติดคอ ดำเล็ก ไม่มานอนกับลูกสักทีอะหรอก <laughs> เดี๋ยวนี้ดำเล็กก็อ้อนเก่งนะคะ มาเฝ้าครูตั๊กได้แบบทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่าอุ้มขึ้นไปบนห้องเรียนแล้วแป๊บนึงก็วิ่งกลับลงมา เขาจะเฝ้าครูตั๊กอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ตรงลานลานจอดรถตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ เขาจะเฝ้าอยู่ตรงนี้นะคะ แม่ดำเล็ก ไม่ไม่ชอบขึ้นไปหาครูตั๊กบนห้องเรียนนะคะ รักแม่รักดำเล็กแบบ คิดถึงดำใหญ่ใช่ไหม ตอนดำใหญ่อยู่ดำเล็กก็ชอบกัดแต่ดำใหญ่ ไม่ชอบให้ดำใหญ่มาเล่นกับโค้กแฟนต้าสไปซ์ใช่ไหมลูก <laughs> คิดถึงนะคะ คิดถึงภาพบรรยากาศเด็กๆเจ็ดตัวคอยครูตั๊กกินข้าวเหมือนเดิมนะคะ อ้าวสไปซ์อิ่มแล้วเหรอคะ มานั่งดูหน้าคุณแม่นะลูกฮะ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาอาหารเม็ดก่อนเนาะ เอาอาหารเม็ดก่อน ค่อยๆกินลูกดำเล็ก ค่อยๆกินนะคะ ดำเล็ก หัวเหมือนแอปเปิ้ลเลยสไปซ์มาหาคุณแม่แล้ว <laughs> แม่ดำเล็กขู่สไปซ์แล้วเห็นไหม แม่สอนว่าอย่าไปกวนคุณแม่เวลาคุณแม่กินข้าว ลูกก็จะเล่นกับแม่ แม่ก็ฟ้อฟ้อเลย <laughs> สไปซ์ก็งงเลยว่าทำไมแม่ขู่ลูกนะคะ <laughs> แฉะไปหมดนะคะทุกคน แฉะไปหมดเลยครูตั๊กถูหน้าบ้านนี่หลายครั้งแล้วนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศครอบครัวน้ำอัดลมนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูตั๊กจะปล่อยให้เด็กๆกินข้าวอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นไปเอาถุงอาหารเม็ดมาเพิ่มให้เขานะคะ วันนี้คงไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้เก็บภาพบรรยากาศฝนตกมาให้ดูนะคะ <laughs> น้องโคกไม่ใกล้แม่ดำเลยเหรอ น้องโคกลูกแง่นะเหรอคะ น้องโคกลูกแง่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่เก็บห้องนอนให้หนูแล้วจะได้เข้าไปนอนนะลูกเนาะ เดี๋ยวเก็บห้องนอนให้โคกไม่ไปไกลนะลูกโคกเอ้ย มันแฉะนะลูก โคกจ๋า มันแฉะไม่ไปไกลนะลูก พี่สไปซ์อิ่มจริงๆเหรอ วันนี้มีเนื้อไก่ฉีกให้ด้วยนะคะทุกคน มีเนื้อไก่ฉีกให้ด้วย เดี๋ยวเขาก็เดินกินเรื่อยๆของเขานะคะ ชามข้าวเขาไม่อิ่มนะคะ ดึกๆเขาก็กินได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวดำเล็กหรือว่าแม่ขาวอะไรหรือน้องโคกชอบมาเอาหน้ามาซุกที่ขาคุณครูตั๊กนะคะ เกาแล้วลูกเกาคางแล้วค่ะ แม่รักหนูนะ แม่รักหนูนะลูก แม่รักแม่รัก รักน้องโคกลูกรัก เดี๋ยวแม่เก็บห้องนอนให้หนูก่อนแล้วค่อยเข้าไปนอนกันนะคะ รักน้องโคกลูกรัก รักทุกตัวเลยลูก รักมากๆเลย รักที่สุดในโลกเลย <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวเอาแมงกวาดไปกวาดห้องก่อน ไป เดี๋ยวไปดูครอบครัวแม่ขาวก่อน ค่ะทุกคนคะ ยังไงวันนี้คุณครูตั๊กขอตัดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาอาหารเม็ดมาเพิ่มให้เด็กๆนะคะ เด็กๆอยู่กันครบแบบนี้ทุกคนสบายใจได้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ยังไงวันนี้คุณครูตั๊กกับครอบครัวน้ำอัดลม แล้วก็ครอบครัวแม่ขาวขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ